ครับ สวัสดีครับ ผมโทนี่ภัสกร ผือพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ แล้วก็ได้นำไปปฏิบัติเพื่อความสำเร็จแบบ ย่นย่อความสำเร็จได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การทำ ลายเซ็นนะครับทำลายเซ็นอยู่ในอีเมลของเรานะครับ เปรียบเสมือนกับการที่บ่งบอกตัวตนนะครับ เปรียบเสมือนเป็นการที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ผู้มุ่งหวังนะครับ หรือว่าผู้ที่เราส่งเมลไปให้เนี่ยนะครับ ตามเรากลับมาได้ได้อย่างอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นผลทางการตลาดทางออนไลน์ได้สูงมากนะครับ ซึ่ง ภาษาอังกฤษคือ signature นะครับ ก็คือเป็นลายเซ็นของเรานะครับ จะเหมือนคล้ายๆกับมี เราส่งนามบัตรไปให้นะครับ มีทั้งชื่อ มีทั้งอีเมล มีทั้งเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีได้สองลักษณะใหญ่ๆ นั่นก็คือเป็นแบบข้อความเป็น text นะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือเป็นภาพเป็นแบนเนอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะสร้างความสนใจให้กับ ผู้มุ่งหวังของเราได้มากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นภาพแล้วก็สามารถที่จะลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์หรือร้านค้าออนไลน์ของเราได้ด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าที่สำคัญก็คือว่า ตัวเราเองครับเราจะต้องมีอีเมลนะครับที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างสอง สอง สองอีเมลก็คือ Hotmail กับ Gmail นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ Gmail กันก่อนแล้วกันนะครับนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องของการที่จะ จัดเซตนะครับ เกี่ยวกับลายเซ็นหรือ Signature ของเราเนี่ยนะครับ ที่อีเมลต่างๆนั้นนะครับ เราก็จะต้องเริ่มต้นโดยการ ถ้าเป็นข้อความเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพูดตามไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น แบนเนอร์เป็นรูปภาพเนี่ยนะครับ จะต้องมีการไปฝาก ไฟล์รูปภาพนะครับ ตามเว็บไซต์ที่ ใช้ในการ ฝากไฟล์นะครับ คือทำได้ง่ายๆคือว่าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า ฝากไฟล์รูปภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี หลายเจ้านะครับที่ให้บริการอยู่นะครับ แต่ว่าที่นิยมกันนะครับ แล้วผมก็ผมชอบใช้มากก็คือ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Photo Bucket นะครับ photo bucket dot com นะครับ ซึ่งจะ เรียกได้ว่าใช้ได้ง่ายและก็สะดวกในการที่จะ ฝากไฟล์ไว้ที่ ที่นี่นะครับ ซึ่ง เราเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ sign up นะครับ หรือว่าลงทะเบียนใช้แบบง่ายๆ ถ้ามี Facebook แล้วยิ่งง่ายเลยนะครับ ก็คือก็สามารถที่จะลงทะเบียน ผ่านระบบ Facebook ได้เลยนะครับนี่ฮะ Log in with Facebook เนี่ยก็คือจบเลยนะครับ ถ้าเรามี Account Facebook อันนี้คือเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่มี Facebook นะครับ หรือว่าอยากจะ sign up อีกต่างหาก นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็จะง่ายๆครับ นี่คือวิธี กรอกรายชื่ออะไรปกตินะครับ อีเมล แล้วก็ password ปกติวันเกิดนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะได้ Account ของ Photo Bucket มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่ง เวลาเรา จะเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมจะใช้ในลักษณะของ sign in เข้าไปนะครับ นี่ผมมี Account อยู่แล้วนะครับ คือหลักการของ เว็บไซต์ที่ฝากไฟล์รูปภาพนี่คือว่าเราจะต้องอัปโหลดขึ้นไปก่อนนะครับพออัปโหลดขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ลิงก์นะครับคืออาจจะต้องมีพื้นฐานด้าน เอช ที เอ็ม แอล นิดนึงฮะไม่ต้องไม่ต้องมากนะครับนิดนึงนะครับมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับเราก็จะเอา เขาเรียกว่าโค้ดนะครับ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะครับไป ไปใช้นะครับใน การเซตเรื่องของลายเซ็นที่เป็นรูปภาพได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับสมมุติว่าเราจะอัปโหลดนะครับเราจะอัปโหลด แบนเนอร์ของเรานะครับ ที่แนะนำตัวเราอาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นนามบัตรก็ได้นะครับที่เราทำไว้อาจจะใช้ Photoshop นะครับหรือว่าโปรแกรมที่เราถนัดทำนะครับ นี่ครับวิธีการง่ายมากแล้วก็เลือก ไฟล์ จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ที่ผมเซตไว้แล้วนะครับก็คือ เป็นแบนเนอร์ที่ผมทำไว้ที่ Photoshop เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับในการใช้ Photoshop นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆทีเดียวนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องหาโปรแกรมอะไรที่สะดวกสำหรับเราแล้วง่ายสำหรับเราหน่อยนะครับที่จะทำเรื่องของแบนเนอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันมีโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยนะครับที่ทำได้ง่ายแสนง่ายแค่คลิกไม่กี่ไม่กี่ครั้งนะก็เป็นเรื่องของความสำเร็จรูปแล้วก็ทำได้ง่ายมากนะครับ ที่ทำไว้ผมจะทำชื่อว่า แบนเนอร์นะครับ เนี่ยฮะแบนเนอร์โทนี่นะครับ พับให้นะครับ แล้วก็รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในการอัปโหลดคือไฟล์ของเราไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาแค่ระดับ กิโลไบต์ก็พอนะครับเอาสักสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยประมาณนี้นะครับสิบ ยี่สิบก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าถ้าใหญ่มากเนี่ยบางทีมันจะมีผลต่อการอัปโหลดขึ้นไปด้วยนะครับใช้เวลานานหน่อย อ่ะเสร็จแล้วนะครับก็เสร็จแล้วเราก็ไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับ ไปว่าไปไปดูที่อัลบั้มก็ได้กลับไปดูที่อัลบั้มนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับเราก็จะได้ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไปในส่วนนี้นะครับทีนี้เวลาเราไปคลิกตัวตรงที่รูปภาพนะครับเราจะมี เขาว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยหลายประเภทมากนะครับตัวนี้ก็ใช้ในอีเมลนะครับ ใช้ ไอ เอ็ม นี้เป็นลิงก์โดยตรงนะครับแต่ถ้าจะเป็นลักษณะที่เราจะต้องเอาไปใช้ ในกรณีที่ เป็น signature นะครับหรือเป็นลายเซ็นของเราเนี่ยเราต้องใช้ที่ตรงนี้ครับ เอช ที เอ็ม แอล code ตัวนี้นะครับ ง่ายๆคือคลิกไปนะครับก็จะเป็นการ copy แบบอัตโนมัตินะครับ เอาละครับตอนนี้เรามี เอช ที เอ็ม แอล code นะครับที่เตรียมไว้ในที่เรา copy ไว้แล้วนะครับเรากลับไปที่เมลของเรานะครับโดยที่เรามาดูที่ Hotmail กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Hotmail เนี่ยเราจะต้องไปดูที่ในส่วนของ Option นะครับไปที่ More Option นะครับก็ไปในส่วนของ Writing Email นะครับในส่วนของ Message Font and Signature ตรงนี้นะครับอ่าเราก็เห็นแบบฟอร์มในส่วนนี้นะครับก็เราไปตรงที่ Personal Signature นะครับวิธีการคือเราต้องไปเปลี่ยนเป็น edit in เอช ที เอ็ม แอล ก่อนในส่วนนี้ครับจากนั้นก็คลิกขวานะครับแล้วก็ paste ลงไป paste เอช ที เอ็ม แอล code ที่เรา copy ไว้เมื่อกี้นะลงไปในส่วนนี้นะครับเสร็จแล้วครับผมแนะนำครับอย่ากลับไปที่ห้ามกลับไปที่ rich text นะครับไม่ไม่ฉะนั้นมันการเซฟมันจะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เราก็เซฟในตรงนี้เลยนะครับพอเซฟเสร็จนะครับเรากลับไปที่ inbox นะครับแล้วก็ไปตรวจเช็คดูนะครับว่าเราเซฟเราได้ผลหรือเปล่าแล้วก็ไปไปที่ new นะครับลองทำเป็นว่าจะส่งเมลจะ send เมลนะครับนี่ฮะนี่คือสิ่งที่ได้นะครับสิ่งที่ได้ในส่วนของ signature ที่เป็นรูปภาพนะครับทีนี้มีคำถามว่าถ้าอยากจะเป็นรูปภาพแล้วสามารถลิงก์ไปที่เว็บไซต์เราได้เนี่ยทำยังไงนะครับเราก็กลับไปแก้ที่เดิมนะฮะกลับไปที่ option นะครับไปที่ไว้อีเมลนะครับ writing email แล้วก็ message font and signature เช่นเคยครับเวลาเราแก้ไขเนี่ยเราก็ไปแก้ที่ edit เอช ที เอ็ม แอล นะครับจากนั้นจะสังเกตว่าคำสั่งตัวนี้นะครับของโค้ดเนี่ยนะครับก็คือตัวที่จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์เราเนี่ยครับลองสังเกตตรงนี้นะครับสักครู่นะครับครับแล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับลบตัวยาวๆเนี่ยนะครับที่หลัง เอช ที ที พี เนี่ยนะครับ World Wide Web อ่าเราจะไปลิงก์ไปที่เว็บไซต์เราใช่ไหมครับเราก็พิมพ์เว็บไซต์เราเข้าไปนะครับหรือ copy paste มาก็ได้ com นะครับโดยที่ให้มีเครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยครอบอยู่นะครับจากนั้นก็เดี๋ยวนะฮะจากนั้นก็เซฟครับแล้วเรากลับไปตรวจเช็คนะครับ inbox เห็นไหมครับทีนี้นี้ก็ ลิงก์ของเราเนี่ยนะครับก็จะถูกเชื่อมโยงไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับโดยถ้าเราส่งไปให้ผู้มุ่งหวังนะครับหรือว่าส่งเมลออกไปเนี่ยนะครับผู้มุ่งหวังก็สามารถที่จะ คลิกนะครับ กลับมาที่ร้านค้าออนไลน์ของเราได้หรือเว็บไซต์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Hotmail นะฮะที่ไปดูส่วนของ Gmail กันบ้างนะฮะ เราก็ล็อกอินเข้าไปใน Gmail นะครับแล้วก็สำหรับ Gmail เนี่ยเราเราไปตรงส่วนของการตั้งค่านะครับตรงนี้ นะครับ Gmail นี่จะง่ายกว่านะฮะ แล้วก็ไปตรงเมนู ลายเซ็นนะครับตอนตอนแรกมันจะคิดว่าไม่มีลายเซ็นใช่ไหมเราก็คลิกที่ตรงด้านล่างนี้ที่มีเป็นลายเซ็นนะครับ จากนั้นก็ insert รูปภาพนะครับแทรกรูปภาพนะครับ โดย ยู อาร์ แอล ภาพเนี่ยนะครับเราไป เอาที่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับตรง ลิงก์ direct link ตรงนี้ก็ได้หรือว่าข้างบนนี้ก็ได้นะครับเรา direct link คลิกเข้าไปคลิกซ้ายนะครับ copy กลับมาแล้วก็คลิกขวา วางลงไปนะครับจากนั้น เห็นไหมครับรอภาพปรากฏแสดงว่าใช้ได้นะครับลิงก์ไม่เสียก็ตกลงไปนะครับเห็นไหมครับภาพก็จะปรากฏขึ้นมา ลายเซ็นของเรา signature ของเราก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าอยากจะสร้างลิงก์กลับไปที่เว็บไซต์ของเราเราก็คลิกตรงนี้ครับลิงก์ จากนั้นก็ เว็บไซต์ของเราลงไปนะครับหรือ richtimeteam dot com ครับ ลง เนี่ยครับก็เรียบร้อยนะแล้วก็สุดท้ายก็มาคลิก เราตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับอันนี้ ถ้าเป็นข้อความก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับเหมือนกับโปรแกรม Word เลยนะฮะ แล้วก็สามารถสร้างลิงก์ได้นะครับ โอเคครับถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เราลองเช็คดู ไปที่ เขียนจดหมายนะครับก็จะเห็นว่า Signature ของเราใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ครับผม โอเค อันนี้ก็คือวิธีการที่ ง่ายๆครับผมก็สรุปหลักการให้ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือ Hotmail นะครับหรือว่าเป็นเมลอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าจะต้องไปมีการไปฝากไฟล์นะครับแบนเนอร์ไฟล์ Signature ของท่านเนี่ยในกรณีที่เป็นรูปภาพเนี่ยนะครับที่ เว็บไซต์ฝากไฟล์รูปภาพก่อนนะครับจากนั้นเราก็เอาโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับมาใช้ในการทำ แก้ไข Signature หรือว่าลายเซ็นของเราให้ได้นะครับก็จะมีขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยเพิ่มเติมครับเช่นเคยครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สอง หก เก้า แปด แปด ที่ กับ ผมโทนี่นะครับก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านแล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ลงมือทำทันทีครับชมวิดีโอนี้เสร็จก็รีบทำทันทีแล้วก็สำเร็จทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ